สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ กับผมเป็นตัวแทนของชาวเกษตรกร เลี้ยงกุ้งทุกคนครับ ตอนนี้มีผู้เลี้ยงกุ้งกันจำนวนมากครับ เรามาฟังการเลี้ยงกุ้งกันอย่างคร่าวๆกันเลยครับ การเลี้ยงกุ้งสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเงินลงทุนครับ ถ้าไม่มีเงินก็เลี้ยงกุ้งไม่ได้ครับ แล้วสิ่ง ต่อมาก็คือ สิ่งสำคัญที่ เลี้ยงกุ้ง ก็มีหนึ่ง บ่อครับบ่อต้องเป็นบ่อที่สะอาดไม่มีหอยหรือสัตว์น้ำชนิดใดๆอยู่ในบ่อครับเพราะมันอาจจะกินอาหารกุ้งได้ครับ สอง ลูกกุ้งครับลูกกุ้งที่เขานิยมเลี้ยงในตอนนี้ก็มีอยู่สองชนิดครับคือกุ้งก้ามกรามกับกุ้งขาวครับ สามอาหารครับอาหาร ในการเลี้ยงกุ้งมัน ค่อนข้างแพงครับตอนนี้ มีราคา ต่อกระสอบมีราคาตั้งแต่เจ็ดร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทครับต่อกระสอบ และสี่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำครับน้ำในการเลี้ยงกุ้งต้องเป็นน้ำที่ดีครับ ถ้าน้ำในบ่อไหน ใส คือว่ากุ้งบ่อนั้นตายหมดแล้วครับไม่มีกุ้ง
น้ำใสที่ตายหมดเลย
ครับถ้า ถ้าประชากรคนไหน จะแบบอยากเลี้ยงกุ้งมากๆก็ต้องมี การใช้ออกซิเจนในการเลี้ยงกุ้งครับ สุดท้ายนี้ผม อยากให้ผู้ฟังทุกคนบริโภคกุ้งกันให้มากๆครับเพราะตอนนี้ เนื้อหมูมีราคาแพงทานกุ้งกันดีกว่าครับขอบคุณครับ